สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ขอโทษมากๆเลยที่ห่างหายไปกับคลิป Favorite นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกตรงๆเลยว่ากิบมีภาวะ burnout ทั้งกับการทำงานในชีวิตจริง แล้วก็ทั้งการทำคลิปด้วย เพราะว่าพองานหนักมากๆอ่ะ พอกลับบ้านเราหมดแรงจริงๆ ไม่มีแรงจะตัดคลิป ไม่มีแรงจะอัดคลิปนะคะ ทีนี้ตอนนี้กลับมามีไฟเหมือนเดิมแล้วจะพยายามทำคลิปให้สม่ำเสมอเหมือนเดิมนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะคอย support กันอยู่เหมือนเดิมนะวันนี้นะคะเป็นคลิป Favorite ของเดือนเมษายนนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เราก็เหมือนกับกลับสู่สภาวะเดิมมากขึ้น กิฟก็ได้กลับมาแต่งหน้าทำผมเหมือนเดิมแล้วเนาะ อันนี้ก็คือไปตัดผมมาแล้วเขาก็แบบม้วนให้นะคะ ชอบมากแอบติดใจนะกำลังคิดอยู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปดัดจริงๆทรงนี้เลยดีไหมนะ ตัวแรกนะคะคือ SKIN1004 ขออนุญาตพูดชื่อเป็นภาษาไทยเลยนะ จริงๆนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เกาหลีนะ ชื่อ Madagascar Centella Light Cleansing Oil นะคะ ตัวนี้คือดังมากฮิตมากเป็นกระแสในโซเชียลมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่ากิ๊บว่าได้ลองทั้งตัวโทนเนอร์ทั้งตัวเซรั่มทั้งตัว Cleansing Oil ของเขา แล้วกิ๊บว่าชอบ ถ้าใครอยากดูรีวิวของแบรนด์นี้เต็มๆคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวกิฟจะทำให้ ทีนี้ตัวที่กิฟชอบเป็นพิเศษแล้วอยากจะขอมาเป็น favorite นะคะ ก็คือตัว Light Cleansing Oil จากประสบการณ์ที่ผ่านมากิฟใช้ Cleansing Oil แล้วอ่ะมันจะสะอาดตอนนั้น แต่กิฟจะมาสิวขึ้นทีหลัง ลองใช้ของ SKIN 1004 ตัวนี้แล้วอ่ะไม่เป็นค่ะหนึ่งเลยคือมันทำความสะอาดเครื่องสำอางได้สะอาดดีมากๆเลยนะคะ 2 คือไม่ทำให้ผิวแห้ง ปกติบางครั้งเราใช้ oil เสร็จแล้วว่าเราจะยังรู้สึกว่ามันทิ้งความเหนอะหนะไว้บนหน้า ทิ้งคราบน้ำมันไว้บนหน้า หรือทำให้ผิวแห้งมากเกินไปใช่ไหม แต่ตัวนี้คือไม่เป็นทั้งสองอย่างนั้นเลย หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าผิวหน้ายังชุ่มชื่น แล้วก็มีความนุ่ม มีความเนียนรักษาความชุ่มชื้นบนผิวหน้าได้ดี ข้อสำคัญที่สุดคือมันไม่ทำให้กิ๊บเป็นสิว คือหลังจากลองใช้มาสักพักแล้วอะรู้สึกว่าตัวนี้เป็น oil ที่ work นะ แล้วไม่เป็นสิวเลยจริงๆ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นว่า texture ของมันเนี่ยจะเป็น liquid มากๆ กึ่งที่จะเป็นน้ำเลย เวลาใช้เนี่ยกิฟก็คือจะหยดลงมาบนที่ฝ่ามือ ลูบลงบนผิวหน้าที่แห้งที่มีเครื่องสำอางอยู่เลยนะคะ นวดลงไปเรื่อยๆค่ะ จะเริ่มเห็นแล้วว่าเครื่องสำอางเราเริ่มหลุดออกมาใช่ไหมคะ ก็เอามือผ่านน้ำนิดนึงแล้วก็มานวดซ้ำมันจะเปลี่ยนเป็นเนื้อ milk ไม่ว่าจะเป็นแบบลิปสติก stain ที่ติดทนมาสคาร่าเนี่ยก็คือเอาออกได้หมดเลย แล้วก็ไปล้างหน้าด้วยโฟมต่ออีกรอบหนึ่งนะสำหรับกิฟคือสะอาดดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ถามว่าเข้าตาแสบไหมกิฟยังไม่ได้เข้าตาตรงๆ แต่จากที่ลองใช้มาไม่แสบหน้านะคะ แล้วก็ไม่แสบตาด้วย ตัวถัดไปนะคะเป็นสกินแคร์ต่อแล้วกันนะคะ ก็คือตัว Laneige Radiant C Cream Even Tone Brightening Moisturizing นะคะ พูดง่ายๆคือเป็นครีมวิตามินซีเข้มข้นนั่นเอง หน้าตาเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของกระปุกนะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีขาว กึ่งครีมกึ่งเจลข้นใสกว่าที่คิด หน้าตามันจะดูข้น แต่ว่าพอเกลี่ยลงบนผิวแล้วอะเจลเจลใสๆ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีวิตามินซีที่เข้มข้นมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินซีนะคะ ก็คือจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวเรามีความอ่อนเยาว์มากขึ้น หน้าเราจะเด็กมากขึ้น ลดเลือนริ้วรอยเนาะ แล้วนอกจากนี้วิตามินซีจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำทำให้ผิวหน้าเรา bright ขึ้น ดูมีความกระจ่างใสมากขึ้นโดยรวมด้วย ช่วงที่ผ่านมาคือกิฟไม่ค่อยได้บำรุงผิวค่ะ แล้วผิวหน้ากิฟว่าพูดจริงๆว่ามันดูโทรมลงไปนะ กิฟก็เลยช่วงนี้ก็เลยเอาวิตามินซีขึ้นมาใช้เยอะๆนะคะ แล้วกิฟก็ได้ค้นพบว่าตัวเนี้ยเป็นครีมวิตามินซีที่ดีมาก มันจะไม่แสบไม่ยิบไม่คันผิวค่ะ คือกิฟรู้สึกว่ามันมีความเข้มข้น แต่ในขณะเดียวกันมันอ่อนโยนกับผิว ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันไม่ยิบไม่แสบไม่คันแล้วคือประสิทธิภาพมันไม่ดีหรือเปล่า คือไม่ใช่ เขาจัดมาอยู่ในรูปแบบครีมที่ทำให้กิฟรู้สึกว่าความระคายเคืองผิวมันน้อย แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผิวบอบบางอ่อนโยนมากๆ ไม่สามารถจะใช้อะไรที่เป็นกรดหรือวิตามินซีได้เลย หรือว่าผิวแบบระคายเคืองกับทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆเนี่ย ก็บอกเลยว่าก่อนใช้เนี่ยให้ test กับผิวหน้าที่บริเวณคางตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันอาจจะก่อให้เกิดความระคายเคืองกับคุณได้ เนื้อครีมอะตอนที่ทาลงไปกับผิวอะมันจะไม่ได้ซึมซาบลงไปแบบสุดๆ และในขณะเดียวกันมันก็จะไม่ได้เหนอะหนะมากนะคะ แต่ว่าเนื้อมันจะอยู่ในช่วงกลางๆ คือกิฟรู้สึกว่าเขาพยายามทำให้มันซึมซาบเร็วอะแต่ว่าจะไม่ได้เหนอะไม่ได้เหนียว ตื่นมาคือรู้สึกจริงว่าผิวหน้ามีความ bright ขึ้น มีความสดใสขึ้น แล้วกิฟก็รู้สึกว่ามันช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสได้ขึ้นจริงๆ แง่หนึ่งที่เขาเคลมคือเขาบอกว่ามันเป็น moisturizing คือให้ความชุ่มชื่น แต่สำหรับกิฟแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นมากๆ คือสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยไม่เพียงพอแน่นอน พอทาครีมเสร็จอะนิ้วมันจะมีความหนืดๆ มีความฝืดๆแบบกืดๆอยู่ เพราะฉะนั้นอะแสดงว่าในเนื้อมันอะคือวิตามินซีเยอะ และอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นเยอะๆ เพราะว่านิ้วยังมีความแบบกึดๆฝืดๆได้อยู่เลยนะคะ ตัวถัดไปนะคะคือเป็นกันแดดบ้าง ตัวนี้คือกันแดดของ Clearnose ค่ะ ชื่อ UV Sun Serum SPF 50+ PA 4+ กันได้ทั้ง UVA 1 UVA 2 แล้วก็ UVB นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ของ Clearnose ก่อนหน้านี้เขาเคยออกกันแดดมาแล้วสูตรหนึ่งเนาะ ซึ่งจริงๆอะสูตรที่แล้วกิ๊บก็ว่าดีแล้วนะ แต่สูตรเนี้ยดีมาก คือเนื้อมันจะเป็นแบบกึ่งเจล แต่มันจะไม่ใช่เป็นเจลที่ใสที่สุด ไม่ใช่กันแดดแบบที่แอลกอฮอล์เยอะๆ เนื้อมันจะมีความข้นอยู่นิดนึงอะค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นไฮบริดนะ เป็นทั้ง physical แล้วก็เป็นทั้ง chemical sunscreen คือผสมกันออกมา แล้วเนื้อมันก็เลยจะมีความแบบก้ำกึ่ง ไม่หนาหนักแบบ physical การ sunscreen มากเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แบบบางใสแบบ chemical sunscreen pure ๆนะคะ ซึ่งเอฟเฟกที่ดีคือมันจะกันแดดได้แบบครอบคลุมมากๆจริงๆ พอช่วงนี้เขาคิดเรื่องของทากันแดด 2 ข้อนิ้วใช่ปะ กิฟก็ได้ลองเอาตัวนี้ทาดู ตอนที่ทาลงไปตอนแรกอะหน้ามันจะมีความวอกนิดนึงดูหนักนิดนึงนะแต่พอทิ้งไว้แค่ประมาณ5นาทีนะมันจะกลืนกับผิวไปเลยแล้วมันก็จะดูเนียนดูแบบไม่เค้กไม่โบ๊ะไม่วอกแล้วมันกลืนกับผิวแล้วไม่เหนอะหนะหน้าด้วยนะคะซึ่งสำหรับกิ๊บว่ามันว้าวมากมันโอเคมากบางเบาเกลี่ยง่ายไม่ทำให้ผิวขาวเกินไปเนาะกลืนกับผิวได้ดีดูผิวเนียนทาแล้วดูผ่องดูหน้าใสขึ้นแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ดูแบบโบ๊ะไม่ได้ดูแต่งหน้ามากเกินไปด้วยมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบคราบด้วยอันนี้พูดจริงมันจะมีความมันอยู่นิดนึงแต่ว่าสำหรับคนผิวแห้งอย่างกิ๊บอะคือเป็นอะไรที่พอดีแต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนผิวมันคนผิวผสมกิ๊บว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะคือมันจะไม่ใช่แบบ matte มากๆคุมมันมากๆแต่สำหรับคนผิวแห้งอย่างกิ๊บอะคือกิ๊บอะชอบมากคือเป็นอะไรที่ไม่ทำให้ผิวแห้งตัวถัดไปคือรองพื้น Nars Sheer Glow Foundation เอาจริงๆอ่ะตัวนี้เป็นตัวที่กิ๊บได้มานานแล้วนะแล้วกิ๊บก็เคยรีวิวเป็นคลิปของเขาเองไว้แล้วแต่ล่าสุดอ่ะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ประทับใจน้องแล้วก็แบบต้องหยิบขึ้นมารีวิวเป็น favorite อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ากิ๊บไปทะเลบางขุนเทียนมาซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบแดดร้อนสุดๆเหมือนซ้อมตกนรกเลยอะค่ะหน้ามันควรจะแบบหลุดหน้าควรจะไม่เป๊ะควรจะแบบสูญเสียความเป็นรองพื้นไปแล้วแต่พอกลับมาบ้านแบบเฮ้ยหน้ายังเป๊ะยังโอเคอยู่มากผิวยังดูดีผิวยังดูสดใสก็เลยแบบเฮ้ยจริงๆอะตัวเนี้ยมันเป็น foundation ที่แบบดีมากเลยนะคือแบบทนมันจะดูมีความปกปิดที่แบบปกปิดดีพูดจริงๆรองพื้นของ NARS แทบจะทุกตัวนะมันปกปิดดีนะผิวก็จะดูเนียนรูขุมขนดูปิดไปใช่ปะอาจจะดูหนานิดนึงช่วงแรกๆแต่ถ้าเราไม่ลงเยอะนะคะมันก็จะให้ลุคที่บางเบาได้แต่ตัวนี้กิ๊บจะชอบตรงที่มันยังมีความ dewy อยู่มันจะไม่ได้ matte มันจะดูแบบผิวเป็นผิวดูมีความผิวเนียนดูมีความผิว glow อยู่นะคะ แล้วคือติดทนมากตลอดทั้งวันจริงๆสำหรับกิ๊บว่ากิ๊บเป็นคนผิวแห้งนะแต่ว่าพอออกแดดออกเหงื่อแน่นอนอากาศเมืองไทยอ่ะมันมีความแบบชื้นอยู่อะค่ะมันทนมากมันไม่ทำให้ผิวหน้ากิ๊บดูแห้งมากไปนะไม่ทำให้ผิวหน้ากิ๊บดูมันคือคุมมันกำลังดีด้วยแล้วก็ติดทนดีมากคือพูดจริงๆว่าแบบใช้แล้วแบบรู้สึกเลยว่ามันเหมาะกับอากาศเมืองไทยหน้าร้อนมากๆเลยนะคะแล้วก็แบบน้องคือดีคือ love มากเลยกลายเป็นตอนนี้คือหยิบตัวนี้มาใช้ตลอดเลยนะคะกิ๊บใช้สีเบอร์ light สี deauville นะคือพอดีกับสีผิวกิ๊บมากเลยตัวถัดไปคือเป็น Peripera Ink Tint Serum เบอร์ 09 ค่ะน้องจะอยู่ในหน้าตาเป็นแอมพูแบบนี้คือเป็น tint ที่กิ๊บชอบมากแล้วก็เป็น tint ที่ทาอยู่บนริมฝีปากกิ๊บตอนนี้ด้วยนะคะเวลาแบบเปิดขึ้นมามันก็คือจะเป็นเหมือนกับเนี่ยเป็นตัว spatula ธรรมดาแหละแต่ว่ามันน่ารักอ่ะสองคือมันเป็นเนื้อ tint ที่มีความครีมค่ะเนื้อมันจะข้นๆนิดนึงซึ่งเวลาทาลงไปแล้วมันจะไม่ได้เป็นน้ำเหมือนกับ tint ปกติแต่ตัวนี้มันจะมีความเป็นครีมข้นๆอยู่ พอแปะลงไปกับริมฝีปากหนึ่งเลยคือรู้สึกว่าเกลี่ยง่าย สีออกชัด แต่ว่ายังให้ความชุ่มชื่นกับริมฝีปากด้วย คือกิ๊บว่าเป็นคนที่ปากค่อนข้างแห้ง ถ้าเป็นลง tint แบบน้ำๆอ่ะมันจะตกตรงง่องปากใช่ไหมคะ แล้วมันจะไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นอะไร แต่ตัวนี้คือทำให้ปากดูชุ่มชื้นขึ้น ไม่ตกร่อง แล้วก็ปากอาจจะดูเป็น tint เป็นสวย แต่มีความชุ่มชื่นอยู่ เพราะฉะนั้นกิ๊บเลยชอบมาก คือเป็น tint ที่มีความเนื้อครีมอยู่นิดนึง คือมันเก๋มากๆจริงๆ แล้วเกลี่ยสีออกมาคือสีสวยมาก เบอร์ 09 เนี่ยจะเป็นชมพูที่แบบอมแดงแน่นๆ อมชมพูแน่นๆเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นคือถ้าออกมาคือสวยมาก เป็นสีที่ชอบมาก ตัวถัดไปก็คือเป็นแชมพูของแบรนด์ Common Ground Naturally Balance Shampoo นะคะ แล้วคือลองแล้วชอบมาก เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบ natural concern จริงๆ green มาก เขาบอกว่าเป็น plant based จากออสเตรเลีย ใช้ทุกส่วนผสมทุกอย่างจากธรรมชาติ pH 5.5 ก็คือดีจากสภาพผมแล้วก็หนังศีรษะด้วย จะไม่มีสารอะไรที่อันตรายไม่ว่าซิลิโคนพาราเบน SLS สบู่โพรพิลีนไกลคอล mineral oil อะไรก็คือไม่มี กิ๊บเป็นคนผมยาว แล้วกิ๊บเป็นคนที่ผมแห้งพันกันมากๆนะคะ แชมพูอะไรที่เป็นออร์แกนิก ธรรมชาติ green สุดๆเนี่ยกิ๊บจะใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าพอสระลงไปแล้วอะผมมันจะแห้งมาก มันจะพันกัน ผมจะแบบสากมากเลยอะแต่ของ Common Ground อันเนี้ยคือทำได้ดีมาก คือสระแล้วอะเหมือนใช้แชมพูปกติ เราไม่ได้รู้สึกว่าเราสระแชมพูที่เป็นแบบออร์แกนิกอยู่หนึ่งคือผมสะอาดมาก ให้กลิ่นที่หอม สระแล้วรู้สึกสบาย ล้างออกง่าย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเหนอะหนะอะไรนะ แล้วพอสระผมเสร็จคือกิ๊บก็ต้องใช้ครีมนวดอยู่แล้ว ไม่ใช้ครีมนวดไม่ได้นะ รู้สึกว่าผมนุ่ม ผมชุ่มชื่น ผมไม่ได้พันกันมากกว่าปกติ แล้วผมมาดูสุขภาพดีด้วย กลายเป็นว่าเฮ้ยเป็นแชมพูที่ออร์แกนิกมาก แต่ว่าให้เอฟเฟกต์แบบเหมือนแชมพูปกติ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากนะคะ เรารักโลกได้ด้วย แล้วผมเราก็สวยได้ด้วย ราคาถ้ากิ๊บจำไม่ผิดไม่ได้สูงมากเกินไปด้วย ขวดมันดูเล็กนะ แต่คือกิ๊บเป็นคนผมยาวมากค่ะเพื่อนๆปกติกิ๊บต้องใช้แชมพูเยอะมาก แต่อันเนี้ยไม่ได้ต้องใช้เยอะเท่าที่คิดเลย น้อยกว่าแชมพูที่เป็นสารเคมีปกติด้วยซ้ำไปอ่ะตัวสุดท้ายแล้วอย่างรวดเร็วคือเป็นถุงมือขัดขี้ไคลของ The Body Shop ตัวนี้กิ๊บไม่ได้พูดถึงมานานแล้ว แต่ว่าล่าสุดไปเยอรมันทุกครั้งเลยที่กิ๊บไปต่างประเทศ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ตัวกิ๊บจะแบบขี้ไคลเยอะมาก เหมือนสะสมขี้ไคลเหมือนเซลล์ผิวเรามันไม่ได้ exfoliate อะค่ะ กลับมาจากเมืองนอกทุกครั้งอะกิ๊บต้องแบบทั้งสครับหน้าสครับตัวหนักมาก ก็สครับตัวใช้สบู่กากกาแฟอะไรแล้วก็คือยังเอาไม่ออก สรุปคือต้องใช้ถุงมืออันนี้จ้า มันจะเหมือนกับเราสามารถสวมเข้าไป แล้วเราก็ใช้สบู่อะไรก็ได้ถูๆนิดนึง มันจะสามารถบิวฟองขึ้นมาได้เยอะมาก มันจะเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกได้ดีมาก เป็นการ exfoliate ผิวขั้นสูงสุด แล้วก็ขี้ไคลจะออกแบบระเบิดกระจายแบบว่าสามารถเอาขี้ไคลออกทั้งตัวได้เลย แต่บอกนิดนึงว่ามันก็คือมีความเจ็บนะ เพราะว่าเนื้อของมันจะมีความสักๆด้านๆอยู่ มันก็เจ็บนิดนึง ที่เป็นคนที่แบบไม่ทนกับความเจ็บ บอกเลยว่าอันนี้อาจจะเจ็บไปนิดนึง แต่สำหรับกิ๊บอะคือมันดีมาก แล้วอันนี้คือเชื่อไหมใช้มานานมากแล้ว แต่มันก็ยังดูดี คือมันทนมาก กิ๊บพยายามหาราคามาดูให้เพื่อนๆนะ แต่กิ๊บว่าราคาไม่น่าจะเกิน 200-300 บาท ซึ่ง 200-300 บาทมันสามารถใช้ได้นานขนาดนี้ คือมันทนมาก เป็นความรักโลกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ก็กิ๊บต้องขอตัวก่อน แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนิดนึง ถ้าเกิดว่าหายไปนานเกินไปมาตามกันได้ที่คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้กิ๊บขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ